สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาพาทำ ที่ ยึดอันนี้ฮะยึดกล้อง GoPro นะใส่หมวกกันน็อก ใส่ ใต้คางใส่ตรงคางนะตรงนี้นะฮะ พอดีผมได้หมวกกันน็อกมาใหม่ ตัวนี้เป็น HJC นะฮะ ราคาก็ ใกล้ๆหมื่นนะตัวนี้เป็นเคสที่จะใส่นะครับ เคสจะเป็นแบบนี้นะ ที่เราจะใส่เนี่ย ตัว GoPro ใช้ถ่ายอยู่นะ ผมก็จะใส่ประมาณตรงนี้นะฮะ ใส่ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ กึ่งกลางเลนเนี่ยให้อยู่ประมาณ จะไม่ให้อยู่ตรงกลางนะจะให้อยู่ด้านขวาของหมวกมันนิดนึงนะฮะ ให้อยู่ประมาณใต้ตาขวาผมนะฮะ คือผมก็จะใส่ประมาณนี้ฮะ แต่ประเด็นมันคือมันมีอยู่ว่า ไอ้ฐานที่มากับ ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่เข้า curve กับตัวหมวกกันน็อกเรานะ พอใส่แล้วเนี่ย สังเกตนะของเพื่อนๆถ้าใครกำลังจะใส่อยู่ก็ดูสังเกตนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม พอใส่เสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่สนิทนะเนี่ยฮะ สังเกต นะมันจะไม่สนิทพอไม่สนิทเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเวลาเราติดกาว กาวก็จะไม่ติดนะพอติดก็จะไม่อยู่ เพราะนั้นแล้วเราจะต้องมีจุดยึดให้มัน โดยการปั้นนะฮะปั้นจากอะไร ปั้นจาก เนี่ยนะฮะขออนุญาตแกะ วันนี้นี่ผมก็สั่งซื้อมาจาก Lazada นะฮะเป็น กาวอีพ็อกซี่นะฮะซึ่งอันนี้มันจะผสมกันมาแล้ว เป็นกาวชนิดที่เนี่ยฮะ ใช้ ยึดท่อยึดต่อท่อต่อวัสดุนะฮะ อันนี้ราคาไม่ถึง100ครับผมสั่งมาราคานี้ ไม่แพงนะฮะ ที่ได้มาในกล่องก็จะมี ถุงมือแล้วก็นี่ฮะ ทั้งหมดมี3หลอด ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้จริงๆใช้แค่ ไม่ถึงหลอดนะ เราตัดเอา ติดด้วยเทปกาวก่อนนะ ไม่ให้ เพื่อไม่ให้ตัวอีพ็อกซี่มันโดนกับหมวกกันน็อกแล้วทำให้ คือถ้าวันหนึ่งเราอยากแกะออกเนี่ยฮะ หมวกกันน็อกเราก็จะเสียเลยฮะถ้าเอาเราใช้กาว ติดเข้าไปกับตัว หมวกของเราโดยตรงนะฮะ ซึ่งอีพ็อกซี่มันจะแข็งมากนะเวลามันแห้ง เสร็จแล้วเนี่ยมันจะ แข็งมากๆ ก็คือไม้เทียมดีนี่เองนะฮะ เนี่ยตัวนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง mark ตำแหน่งก่อนว่าเราจะเอาตรงไหน อันนี้ผมจะ mark ตำแหน่งของผมก่อนนะฮะ พอดีตัวยึด ไม่ได้อยู่ ผมก็จะใส่ประมาณ อยู่ประมาณนี้นะ ผม mark ตำแหน่งก่อน เอา จริงๆต้องอยู่แถวนี้นะเอาติด เยอะไปฮะติดไปไกลเกินฮะเดี๋ยวติดใหม่ เอาแถวนี้นะแถวนี้ก็ ติดทับเข้าไปนะ ติดให้หนาๆไว้นะไม่ให้กาวมันเปื้อนมาที่ เนื้อหมวกกันน็อกเรานะเพราะไม่นั้นแล้วมันจะ ทำให้หมวกกันน็อกเป็นรอยนะ ปึ๊บ ได้ที่ โอเคผมได้ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็จะกะก่อน ผมก็จะกะตำแหน่งก่อน ผมมาโอเคแล้ว โอเคแล้วแต่ผมขอ mark ตำแหน่งก่อนนะฮะ ถ้าติดกาวจะได้ไม่เพี้ยนเยอะนะฮะ mark ตำแหน่งไว้ก่อน พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ นี่ฮะ นี่นะท่านผู้ชม พอผมได้ตำแหน่งเสร็จแล้วนะมันจะมีรอยดินสออยู่ไว้1 2 3 4ก็คือมุมของ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละปุ๊บมันก็จะมาเข้างี้ปุ๊บเข้านี่นะฮะแต่ทีนี้ ปุ๊บ เพื่อความ ติดตั้งให้ง่ายนะผมก็จะถอด ฐานออกนะฮะ ซึ่งฐานเนี้ย มันอาจจะต้องติดอยู่กับหมวก มันติดอยู่กับ ตัว Epoxy นี้ตลอดไปครับผมจะไม่ได้แกะออก เพราะว่าผมจะให้ตัว Epoxy เข้าไปในร่องนี้เลย พอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะแกะอันนี้ไม่ออกนะ ไม่แกะแกะแกะนี่เอา เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ เราก็จะมา แกะกาว อันนี้มันเหนียวแล้วก็มัน มีความร้อนนะเพราะนั้น เราจะต้อง ใส่ถุงมือฮะ เพราะ อีพ็อกซี่เวลามันทำปฏิกิริยามันจะทำให้เกิดความร้อนนะ แล้วก็ติดมือแล้วนะเปื้อนนะ ล้างยากโอ้ ถุงมือขาดซะแล้ว ขออนุญาตยืนนะ มือใหญ่จัดเท่าถุงมือขาดซะแล้วฮะ วันนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนิดนึงฮะที่ทำงาน พื้นที่โต๊ะไม่ได้เคลียร์เลยฮะ พอดีผมทำ คาร์บอนด้วยมันก็เลย รู้สึกจะลกๆไปหน่อย นี่พอเราได้ ใส่ถุงมือเสร็จแล้วเราก็แกะกาวฮะ กาวแล้วแกะมาได้เลยเราจะใช้หมดไหม เท่าที่ผมประเมินดูผมว่าผมน่าจะใช้ไม่หมดผมใช้ครึ่งเดียวพอ ครึ่งเดียวเราทำไงฮะ ทีนี้ครึ่งเดียวเราทำยังไง ผมจะตัดเลยนะ ขออนุญาตตัดก่อนนะปึ๊บ ตัดเสร็จแล้วปึ๊บ ยังเก็บไว้ได้นะ เก็บไว้ มันเก็บไว้ใช้ต่อได้ครับปิดเข้าไปปึ๊บ ส่วนที่เราจะใช้คือส่วนนี้นะที่เราตัดออกมาแล้ว นี่นะฮะ ตัดมาแล้วก็แกะพลาสติกออกนะ มันก็จะมีพลาสติก ห่อมาไว้ มันจะมีอยู่สีขาวกับสีออกเขียวๆนะเพราะนั้นเราก็ทำการ จัดการนวดให้มันเข้ากัน นวดอย่างเงี้ยทำเป็นนวดไปเรื่อยๆฮะ บีบ โดยการบีบไปเรื่อยๆครับ มันจะใช้เวลาสักนิดนึงนะเพื่อนๆดูให้จบนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ผมจะรีวิวอะไรให้ดู ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะช่วงโควิด ก็อยู่บ้านครับก็ ทำของแต่ง แบบชนิดที่เป็นคาร์บอนนะส่วนใหญ่ผมทำเป็นคาร์บอนนะฮะ เพื่อนๆถ้าใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ เนี่ยเรา นวดนวดนะนวดให้มันเข้ากัน รู้สึกแล้วว่ามันร้อนๆนะฮะ ถ้ามันร้อนๆแล้วได้ที่นะฮะมันจะพร้อมที่จะ ขึ้นรูปแล้ว ทีนี้เราก็ นำฐานกล้องของเราฮะมา แล้วก็เอาไอ้นี่แปะเข้าไปครับ พอแปะเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ปัญหาคือ ถ้าใช้มือเปล่าจับมันจะเลอะนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช้ มันก็จะเลอะเหมือนกัน มันก็จะมาเลอะไอ้ฐานกล้องนี่แหละ ทีนี้ นะฮะจะเริ่มติดมือผมแล้วผมก็จะใช้ นี่ ประมาณว่า อัดลงไปให้มัน บี้ลงไปให้มันเสมอฮะเพื่อที่เราจะเอาไปติดใส่กับ ตำแหน่งของหมวกกันน็อกเราครับซึ่งมันไม่จำเป็นต้องทำยาวนะถ้าขาแบบนี้นะ คือพอดีผมมีขาต่อกล้องฮะถ้าเป็นตัวที่ไม่มีเลย มันจะต้องทำ ไอ้ตัวเนี้ย ให้เป็นฐานที่พอดีกับที่จะตั้งกล้องฮะที่จะตั้งขากล้องให้กล้องเข้ากับ ตำแหน่งของเราพอดีฮะ มันอาจจะต้องใช้ อีพ็อกซี่เนี่ยทั้งก้อนหรือไม่ก็2ก้อนนะฮะก็จะปั้นให้เป็นฐาน ผมจะมีให้ดูตัวหนึ่งว่ามีกล้อง ไม่ใช่กล้องผมมีหมวกอีกใบหนึ่งที่มันติดไว้แล้วลักษณะนี้ ก็คือติด ยาวฮะติดเป็นตัว J มาตรงนี้เลย นี่จะติดเป็นข้างหน้าเลยอันนั้นเอาตัวเป็นขาจับกล้องตั้งข้างขึ้นอย่างนี้เลยครับมันจะโด่งออกมาอย่างนี้เลย แต่ตัวนี้ไม่นะฮะ ตัวนี้เราติดแค่นี้พอ ได้อย่างเงี้ยปั้นใส่ให้มัน เนี่ยเข้าเสร็จก็มาวางตามตำแหน่งที่เรา mark เมื่อกี้นะ กลับมาดูต่อเพื่อนๆตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับ แข็งแล้วนะฮะ ทีนี้ เราจะต้องมา แกะไอ้เจ้านี่ออกกันนะฮะทีนี้ ข้างล่างนี้มันเป็นบับเบิ้ลนะกันกระแทกอยู่ ปึ๊บนี่แกะแล้วก็ต้องแกะนี่แหละแกะเทปกาวนี่นะฮะ แต่มันจะแกะยากนิดนึงนะต้องระวัง นี่ เพราะว่าถ้าไม่ระวังเดี๋ยวหมวกมันจะเป็นรอยนะฮะ ทำ แทบตายครับสุดท้ายเป็นรอยนี่โอ้ช้ำใจนะ งานเข้าแล้วจะออกไหมนี่ แล้วก็ดึงเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ ทีมันก็หลุดออกมานะฮะหลุดออกมาแล้ว แล้วก็แกะนี่ออกเลย ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็แกะเทปกาวออกฮะ พอแกะเทปกาวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดี๋ยวไปแต่งขอบแต่งอะไรมันให้สวยๆฮะ เอาให้สวยแล้วก็ อย่างแรกนะ เนี่ยปึ๊บเราก็มาลองทาบดูตรงที่เราใส่เมื่อกี้ มันคือตรงไหนมันคือตรงนี้ฮะเนี่ย พอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะ สนิทแล้วมันจะไม่มีช่องว่างแล้ว คือกดมันจะไม่กึกกักกึกกักแล้วคือก่อนหน้านี้เวลาเรากดมันก็จะกระดกกระเดกกระดกกระเดกกระดกกระเดกอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เนี้ยมันนิ่งแล้วมันอยู่แล้วก็คือนี่แหละที่ของมัน เพราะนั้น พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอากาว 3M แปะตรงนี้แล้วก็อัดเข้านี่ได้เลยแต่อย่างแรกเราต้องไป ทำความสะอาดนะฮะตรงเนี้ยก็คือต้องทำให้มันเรียบนะจะขัดให้เรียบ ขัดให้เรียบเสร็จแล้วก็แต่งขอบให้เรียบให้สวยฮะทำให้สวยก่อน ด้วยการ ขัดด้วยกระดาษทรายหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีแล้วกัน อันนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูก็ หลังจากติดกาวแล้วประกอบเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอันนี้ผมขออนุญาตไป วับ จัดการกับ เอฟเพนั้นก่อนนะฮะ ไม่ถึงกับเป๊ะฮะก็นิดหน่อยฮะ ใกล้เคียงฮะวางแล้วก็กดลงไป กดลงไป กดลงไปนะฮะ กดลงไป กดลงไปให้มันเข้ากับ เชฟของหมวกเรานะฮะ แล้วเราก็แต่งฮะแต่งโดยการ เก็บนะฮะเก็บขอบ ทีนี้ก็ได้แล้วก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บทีนี้ รอครับรอ ให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้งฮะ เราจะต้องมา แกะไอ้เจ้านี้ออกกันนะฮะทีนี้ ข้างล่างนี้มันเป็นบับเบิ้ลนะกันกระแทกอยู่ ปึ๊บนี่แกะแล้วก็ต้องแกะนี่แหละแกะเทปกาวนี่นะฮะ แต่มันจะแกะยากนิดนึงนะต้องระวัง นี่ เพราะว่าถ้าไม่ระวังเดี๋ยวหมวกมันจะเป็นรอยนะฮะ ทำ แทบตายครับสุดท้ายเป็นรอยนี่โอ้ช้ำใจนะ งานเข้าแล้วจะออกไหมนี่ แล้วก็ดึงเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ ทีมันก็หลุดออกมานะฮะหลุดมาแล้ว แล้วก็แกะเนี่ยออกเลย ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็แกะเทปกาวออกฮะ พอแกะเทปกาวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราไปแต่งขอบแต่งอะไรมันให้สวยๆนะ เอาให้สวยแล้วก็ อย่างแรกนะ เนี่ยปึ๊บเราก็มาลองทาบดูตรงที่เราใส่เมื่อกี้ มันคือตรงไหนมันคือตรงนี้ฮะเนี่ย พอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะ สนิทแล้วมันจะไม่มีช่องว่างแล้ว คือกดมันจะไม่กึกกักกึกกักแล้วคือก่อนหน้านี้เวลาเรากดมันก็จะกระดกกระเดกกระดกกระเดกกระดกกระเดกก็อย่างนี้นะฮะ แต่เนี้ยมันนิ่งแล้วมันอยู่แล้วก็คือนี่แหละที่ของมัน เพราะนั้น พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอากาว 3M แปะตรงนี้แล้วก็อัดเข้านี่ได้เลยแต่อย่างแรกเราต้องไป ทำความสะอาดนะฮะตรงเนี้ยก็คือต้องทำให้มันเรียบนะจะขัดให้เรียบ ขัดให้เรียบเสร็จแล้วก็แต่งขอบให้เรียบให้สวยฮะทำให้สวยก่อน ด้วยการ ขัดด้วยกระดาษทรายหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีแล้วกัน อันนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ ไอ้เจ้านี่ก็ผมไป แต่งมาฮะเรียบร้อยฮะขัดให้เนียนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี อุปกรณ์ฮะกาว 3M ติดมาโอ้เยอะแยะครับผมมีเยอะอยู่อุปกรณ์เยอะมาก ทีนี้จะติดยังไงปึ๊บ คือติดเข้าไปในที่ที่เรา ทา ติดไว้ตอนแรกครับที่เราตั้งไว้อะเราต้อง นะฮะนี่กระดกไม่ใช่ฮะต้องหาที่ของมันนะฮะที่ของมันอยู่ตรงไหน ต้องหาที่ของมันเจอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ต้องมาร์กนะฮะ ไม่ได้แกะเทปขอโทษที จริงๆผมต้องแกะเทปไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว โอ้ขาดแล้ว ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่เป็นไร ปุ๊บอันนี้คือหันขึ้นข้างบนด้านนี้เมื่อกี้อยู่นี่แหละ เช็ดให้ดีนะแล้วก็ วางหาตำแหน่งที่เรา ทำก่อน นี่ผมเจอที่มาแล้วที่มันอยู่ตรงนี้ ที่แล้วปุ๊บเราก็ เหมือนเดิมครับมาร์กตำแหน่งก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเยอะ ในขณะที่เราติด 3M มันจะต้อง ให้มันแน่นๆนะคือมันตรงนะถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันก็จะทำให้ กาว ติดไม่เต็มพื้นที่นะฮะ พอกาวติดไม่เต็มพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่แน่นนั่นเองนะพอได้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ ต้องทำความสะอาดให้ดีฮะ คืออย่าให้มีน้ำมันนะฮะ แล้วก็ได้ตำแหน่งปุ๊บติดกาว ลองฮะใส่ปุ๊บลองวางดูฮะ พอดีนะฮะ พอดีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แกะอะไรครับ พอเราติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้ ลืมดูกล้องเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่า พอได้ที่แล้วฮะปุ๊บเนี่ยที่เรา mark ไว้นะตรงนี้นะ ที่เรา mark นะปุ๊บ เราติดกาวเสร็จใช่ไหมฮะเราเก็บขอบเก็บอะไรให้เรียบร้อย พอได้ที่เราก็ติดเข้าไปเลยครับปุ๊บแกะกาวออกเข้าไป ที่ที่เราเล็งไว้นั่นแหละที่เรา mark ไว้ฮะ คือมันจะเจอ กับหลังจากที่ปล่อยให้แห้งนะฮะ เราก็จะมาประกอบกัน ตัวหมุนอยู่ไหนเนาะมีไหม โอ้ยไม่วาง การประกอบก็ไม่ยากนะก็ใส่เคสเข้าไปเลย ปุ๊บใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ สลักบูทของมันนะแล้วก็ยึดเข้าไปเลยฮะ เห็นไหมฮะอันนี้ดีกว่านะ นี่ฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไป ไขเข้าไปไขเสร็จแล้วปุ๊บ พับลงมานะฮะจุดที่เราต้องการปุ๊บแล้วเราก็ล็อกไว้ เพราะนี่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ใช้ สกรูไขได้เลยครับทีนี้ตัวนี้ คือหน้ากล้องฮะตัวนี้คือหน้ากล้อง เราก็ต้องมาปรับระยะของกล้องฮะมุมนี้ ลองเล็งดูตามมุมนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวนะปุ๊บนี่ฮะ เห็นไหมกล้องมันไม่ตรงใช่ไหมพอไม่ตรงปุ๊บเราก็ต้องปรับหน้ากล้องก่อน ก็คือปรับ ปุ๊บเล็งให้มันตรงฮะลงตรงปุ๊บ คือปรับขานี้นะฮะขาล่างขาตรงล่างข้างล่างนี้นะฮะ ขานี้มันจะปรับเข้าปรับออกอย่างนี้ ส่วนขาบน ของกล้องเองก็โยกขึ้นโยกลงฮะอันนี้ไม่มีปัญหาเราปรับตอนไหนก็ได้ พอได้ที่แล้วเราได้เราก็ล็อกนะฮะ ล็อกมันจะล็อกด้านล่างนี้นะฮะ ล็อกไว้ล็อกให้แน่นนะให้มันขยับไม่ได้ ทีนี้กล้องความเอียงความตรงในด้านนี้ฮะ ด้านนี้นะฮะ คือในแนวนี้นะในแนวนี้ ในแนวนี้นะฮะ ในแนวนี้แนวนี้นะฮะ แนวนี้เราก็ปรับตัวนี้นะฮะปรับตัวนี้ ปรับตัวนี้สามารถโยกซ้ายขวาได้แต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูมัน ตรงนะฮะมันตรงผมก็จะไม่ปรับผมก็จะเอาตามนี้เลย ปึ๊บส่วนวิธีการตั้ง หน้ากล้องฮะจริงๆง่ายๆเลยเทียบจาก ปิดชิวลงฮะปิดชิวกล้องลงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ชิวกล้องเนี่ยจริงๆหน้ากล้องเนี่ย ให้ตั้งขนานกับ ระนาบของชิวนะฮะเนี่ยฮะนะระนาบของชิวฮะก็คือระนาบของหมวกในแนวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้มัน ไม่ตรงอยู่นะฮะแล้วก็ปรับออกมา ฮะ แล้วก็มองด้านข้างฮะเรามองด้านข้างนั้นด้านไหนนะนี่อ่ะปึ๊บนี่ฮะเห็นไหม มุมนี้เห็นไหมครับมันจะขนาน นี่คือวิวที่จะทำให้เวลาภาพออกมา ไม่สูงไม่ต่ำครับระดับเดียวกับสายตาเราที่มองนะฮะ วิวนี้เท่านี้ฮะเทียบง่ายเทียบกันนี่เลยเวลาประกอบกล้องเขาเพราะกล้องตรงนี้เราต้องโยกเปิดเข้าเปิดออกถอดกล้องเปลี่ยนธงเปลี่ยนฐานนะฮะ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเล็งนี่ก่อนแล้วก็ล็อก คะแนนเสร็จ ปุ๊บ แค่นี้ฮะ ได้แล้ว แล้วก็ได้กล้องที่ติด ที่หมวกกันน็อกที่ไม่มีทางหลุดนะอันนี้ หิ้วได้เลยครับนี่ฮะ หมวกกันน็อกตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1,700 นะฮะเนี่ยเกือบ2 โลนะ เนี่ยหิ้วได้อย่างนี้เลยไม่กลัวหลุดนะยังไงก็ไม่หลุด กล้องน้ำหนักไม่เท่าไหร่ ไม่กลัว พอได้เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ประกอบกล้องได้ทีนี้มันจะมีอย่างอื่นด้วยปุ๊บ ไมค์ เนี่ยไมค์ที่ผมใช้เป็นไมค์ตัวนี้ ยี่ห้อไม่แน่ใจ ยี่ห้อ DG มั้งฮะซื้อมาราคาไม่กี่บาทนะตัวนี้ราคาแค่80 บาทแต่สายมันยาวนะฮะเราต้องเก็บสาย เนี่ยฮะ ทีนี้วิธีการเก็บสายไมค์เนี่ยถ้าไมค์เปล่าๆได้มาเนี่ยมันจะ ไม่มีตัว ตัดลมนะตัวนี้เขาเรียกว่าขนแมวมั้ง เรียกว่าขนแมวฮะขนแมวดักลม ตัวนี้ทำให้เสียงเงียบไม่มีลมเข้าไมค์นะถ้าเป็นมาธรรมดา ลมมาเต็มครับทีนี้สายมันยาวไว้ไหนพยายามเก็บข้างในแล้วไม่ก็ไว้แถวๆเนี้ย เอาเข้าไปเฉพาะไมค์อย่างเดียว น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละฮะ <laughs> ทำตั้งนานแล้วหาเอ้ย เงือดลาย เอาไม่เป็นไรฮะ เมื่อมันอยู่งั้นมันไม่จำมันให้มันอยู่ตรงนี้แหละ จำสุดแล้ว ไม่เป็นไรนี่เราก็รัด cable tie เข้าไปครับ รัดเข้าไปตรงไหนตรงนี้อ่ะตรงไหนดีอ่ะ หาที่แอบเอาแล้วกันนะฮะสำหรับใคร ที่จะติด ไม่ติดหมวกฮะ ผมแอบแล้วแต่มันแอบได้แค่นี้แหละ มาล็อกไว้ฮะล็อกไว้ เรียบร้อยฮะ ไปกับสายไมค์มันเองเนี่ยฮะปุ๊บอันนี้มันเสียบเข้าตรงนี้นะ พอได้เสร็จจะเสียบตรงนี้เพราะว่าอุปกรณ์ผมใช้ถ่ายอยู่นะ GoPro แล้วก็ ตัวแปลงไมค์ยัดเข้าไปในช่องนี้นะฮะอันเนี้ยปกติบางคนจะ เอาตัวแปลงไมค์แปะไว้ตาม หมวกนะมันก็จะทำให้เกะกะไปอีกแบบนึงทีนี้ผมก็เลยซื้อนี่มา ไอ้เจ้าเนี่ยเคสเนี่ยยี่ห้อเนี้ยฮะ ซื้อจาก Lazada ผมสั่งมาจากจีนฮะ UC ใช่ไหมยี่ห้อไม่แน่ใจ ก็จะเอาตัวแปลงไมค์ยัดเข้าในร่องนี้ปุ๊บแล้วก็เอา GoPro ใส่ก็สายไมค์ก็เสียบเข้านี่เลย ก็ไม่ต้องมีตัวแปลงไมค์มาติดเกะกะกล้องนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ จะติดไมค์นะฮะก็ เนี่ยดูคลิปผมแล้วก็ทำตามได้เลยฮะไม่ยากครับ แล้วทำให้หมวกเราไม่เลอะด้วย แล้วก็ไม่เกะกะนะฮะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bigbike สายซ้อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ลงคลิปใหม่ๆให้ชมเดี๋ยวผม จริงๆหมวกตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะ ยังไม่ได้ใช้เลย ซื้อมาสักประมาณสักเดือนนั่นแหละแต่ยังไม่ได้ใช้นะฮะ ที่ผมย้ายกล้องมาติดตัวนี้แล้วคงจะต้องได้ใช้แหละแต่ ช่วงนี้ยังไม่ได้ขี่ยังไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปขี่นะ เพราะว่ามัน อยู่ในช่วง พายุอะเหมือนฝนจะตกทุกวันเลยก็เลยเอารถยนต์ไปทำงาน เดี๋ยววันไหนที่ใช้แล้วผมจะเอาคลิปมาให้ชมว่าเนี่ยหลังจากที่ติดกล้องแล้วก็ติดไมค์ใหม่เข้าไป ดูดิมันจะเหมือนกับ ของเรียวไหมที่ใช้อยู่ก่อนหน้านะฮะ ไปคอยดูครับเพื่อนๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bigbike สายซ้อนด้วยนะครับสวัสดีครับ